สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกรณ์ ชุติกร อยู่ชั้นม.2/10 เลขที่ 1 ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบารมี เหลืองศรีพงศ์อยู่ชั้นม.2/10 เลขที่ 6 ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอานันธวัฒน์ ปราบณรงค์เลขที่ 13 ห้อง2/10ครับ
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。今日自分らしくご機嫌に過ごしたい。
ก่อนที่ผมและเพื่อนๆจะปั้น ARTTOY ตัวนี้นะครับ
撮ること会うこと日々の小さな幸せ。
ผมและเพื่อนๆเนี่ย ได้ทำการ วาดในแผ่นสเก็ตใบแรกก็คือเป็นแผ่นสเก็ตที่ให้ออกแบบ
一つ二つ選ぶように身にまとった。
ตัว ARTTOY ของเราเนี่ย
SNS のおかげで
ให้เป็นหลายๆรูป แล้วก็ค่อยมาตัดสินเอาว่าจะเป็นรูปไหนก็คือเหมือนแบบวาดได้เรื่อยๆเลยนะครับ
幸せの種をSNS のせいで言葉のトゲに。
ส่วนสเก็ตใบที่2นะครับก็คือการวาดรูปที่จะเอามาปั้นในตัวนี้จริงๆนะครับ แล้วก็ให้วาดสีหน้าของตัวละคร แล้วก็ให้เลือกสีที่จะลงในตัวละครด้วยนะครับ พอผมและเพื่อนๆได้ทำสเก็ตทั้ง2ใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการตกลงกันว่าจะเอาแบบของใครก่อนที่จะเริ่มปั้น สรุปก็คือเอาแบบของนอตันเลือกที่จะปั้นครับ จากนั้นนะครับผมและเพื่อนๆก็ได้ทำการเริ่มปั้นขึ้นมา แล้วก็ใส่ลักษณะพิเศษของตัวละครเข้าไปด้วย แล้วเราก็ทำการลงสี แล้วก็ป้ายสีลงไปด้วยครับ ในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำตัว ARTTOY ตัวนี้ และลักษณะพิเศษในตัวมันนะครับผม ARTTOY ตัวนี้นะครับ มีชื่อว่า Damgew อายุ 18 ปี สูง 150 เซนติเมตร หนักประมาณ 60 กิโลกรัม เป็นเพศชายครับผม ส่วนลักษณะพิเศษของ Damgew นะครับ ก็คือ Damgew เนี่ยเป็นเต่าหัวแหลมนะครับ แล้วก็มีกระดองของมันเป็นขอบกระดองสีน้ำตาลนะครับ ตัวสีเขียวเข้มนะครับ เป็นเต่าที่อยู่ในทะเลลึกเป็นเวลานานแสนนานเลยนะครับ ต่อจากนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่ ARTTOY ตัวนี้ได้หมุน 360 องศานะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือการแนะนำตัวและลักษณะเกี่ยวกับ ARTTOY ตัวนี้นะครับผม วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。今日自分らしくご機嫌に過ごしたい。撮ること会うこと日々の小さな幸せ。一つ二つ選ぶように。